สวัสดีสุภาพบุรุษที่รัก วันนี้ดิฉันอยากพูดถึงเรื่องหนึ่ง ที่เรามักมองข้าม แต่กลับมีผลอย่างมากต่อช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด ไม่ใช่ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอร์ ไม่ใช่พลังงานหรือแม้แต่ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ แม้สิ่งเหล่านั้นก็สำคัญ แต่สิ่งที่ดิฉันจะพูดถึงนั้น ง่ายกว่านั้นมากและเรามักมองข้าม มันคือสิ่งที่เรากินก่อนความใกล้ชิด และที่สำคัญกว่านั้นคือกินเมื่อไหร่ ลองคิดดูนะคะ แม้ว่าคุณจะพร้อมทั้งจิตใจและอารมณ์ แต่ถ้าคุณเพิ่งกินอาหารหนักเข้าไป ร่างกายของคุณจะรู้สึกหนักอึ้ง ความรู้สึกเฉื่อยชาไม่ได้มีแค่ในร่างกาย แต่ส่งผลต่อจิตใจด้วย หัวใจของคุณอาจพร้อม แต่ร่างกายอาจไม่ให้ความร่วมมือ ระบบย่อยอาหารของคุณจะทำงานหนัก ดึงเลือดจากอวัยวะเพศไปใช้ในการย่อย ผลที่ตามมา ช่วงเวลาที่ควรจะโรแมนติก อาจกลายเป็นความอึดอัดหรือผิดหวังแทน นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาแบบนั้น ภายในไม่กี่นาทีข้างหน้า คุณจะได้รู้ว่าอาหารชนิดไหนควรกินก่อนมีความใกล้ชิด เพื่อเพิ่มพลังและความตื่นตัว และอาหารแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยง รวมถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการกิน เพื่อให้ร่างกายพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการเชื่อมโยง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ขอให้เราทำความรู้จักกันสักนิด ดิฉันชื่อวิลเลียมแฮร์ริสอายุ 76 ปี เช่นเดียวกับคุณหลายๆ คน ดิฉันใส่ใจในสุขภาพชีวิตที่มีคุณภาพ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คุณชื่ออะไรคะ รับชมจากที่ไหน ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ดิฉันชอบฟังจากผู้ชายที่เห็นคุณค่าของการพูดคุยแบบนี้ เพราะเรื่องแบบนี้มักถูกมองข้าม แม้มันจะสำคัญมาก ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดิฉันตั้งใจจะแบ่งปันเนื้อหาที่มีประโยชน์เป็นธรรมชาติ และมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้ชายวัย 50 มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่รอดแต่รุ่งเรือง งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญนะคะ ก่อนจะมีช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด ร่างกายของเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่ ทำไมเวลาที่เรากินอาหารจึงสำคัญมาก โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปี มากกว่าตอนที่เราอายุ 30 เสียอีก แล้วเคล็ดลับคืออะไร ที่จะทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย กระปรี้กระเปร่า และอยู่กับช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ เราจะเริ่มด้วยการอธิบายว่า ระบบย่อยอาหารและการไหลเวียนโลหิต เป็นหัวใจสำคัญของสมรรถภาพทางเพศ และทำไมสิ่งที่คุณกินก่อนจะมีความใกล้ชิด ถึงสามารถส่งผลให้ช่วงเวลานั้น ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้เลย ต่อไปเราจะเปลี่ยนโฟกัส มาดูว่าอะไรที่ควรให้ความสำคัญ เมื่อคุณเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่ลึกซึ้ง เชื้อเพลิงที่คุณป้อนให้ร่างกายล่วงหน้า นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ ผู้ชายหลายคนคิดว่า ต้องกินอาหารมื้อใหญ่เพื่อมีแรง แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิด และอาจให้ผลตรงกันข้ามเลย ความจริงคือ สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ปริมาณ แต่คือคุณภาพของสารอาหาร คุณควรเลือกสารอาหารเฉพาะ ที่ช่วยเพิ่มพลังงาน กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และสนับสนุนระบบฮอร์โมนและประสาท โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกหนักหรือเชื่องช้า เรามาเริ่มกันที่ปลาไขมันสูงที่มีโอเมก้า 3 เช่นปลาแซลมอนปลาทูและปลาซาดีน ปลาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ดีต่อหัวใจ แต่ยังช่วยผ่อนคลายหลอดเลือด ลดการอักเสบ และกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังอวัยวะเพศ ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะการแข็งตัวที่มั่นคง ขึ้นอยู่กับการไหลเวียนเลือดที่ดี โอเมก้า 3 ช่วยเสริมสร้างระบบหลอดเลือด ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อความมั่นใจและต่อเนื่องในทุกครั้ง ถัดมาคือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง โดยเฉพาะกล้วยสุกและส้ม โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุสำคัญ ที่ช่วยควบคุมสมดุลของของเหลวในร่างกาย และตอบสนองของระบบประสาท มันยังช่วยควบคุมความดันโลหิต ซึ่งส่งผลให้การกระตุ้นความรู้สึกเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ โพแทสเซียมยังช่วยลดความเสี่ยง ของการเป็นตะคริวในผู้ชายสูงวัย ซึ่งมักรบกวนความสะดวกในการเคลื่อนไหว เรามาพูดถึงไขมันดีบ้าง โดยเฉพาะอะโวคาโด และน้ำมันมะกอกแบบเอ็กซ์ตร้าเวอร์จิน ไขมันดีเหล่านี้ ช่วยสนับสนุนการสร้างฮอร์โมนเพศชายตามธรรมชาติ เทสโทสเตอโรนคือพลังชีวิตทางเพศของผู้ชาย หากไม่มีฮอร์โมนนี้ ความต้องการและสมรรถภาพก็ลดลง การใส่ไขมันดีเล็กน้อยในมื้อก่อนความใกล้ชิด จะช่วยกระตุ้นระบบฮอร์โมนของคุณ ได้อย่างอ่อนโยนแต่มีประสิทธิภาพ อย่าลืมธัญพืชและเมล็ดถั่วที่อุดมด้วยสังกะสี เช่นเมล็ดฟักทองเม็ดมะม่วงหิมพานต์และวอลนัท สังกะสีมีบทบาทโดยตรงในการผลิตอสุจิ ควบคุมความต้องการทางเพศ และรักษาคุณภาพของจุดสุดยอดสำหรับผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไป ระดับสังกะสีในร่างกายมักจะลดลง ดังนั้นจึงยิ่งจำเป็นต้องเสริม แค่กำมือเดียวของถั่วเหล่านี้ ก็เพียงพอที่จะเติมแร่ธาตุให้กับร่างกายทำให้คุณรู้สึกมีพลังตื่นตัวและตอบสนองได้ดีขึ้น สุดท้ายคือขิงสดหรือชาขิงอุ่นๆ รากขิงนี้เป็นของขวัญที่แท้จริงสำหรับสุขภาพทางเพศของผู้ชาย ขิงเป็นพืชที่มีคุณสมบัติให้ความร้อนอ่อนๆ กระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ซึ่งจะช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มความไวต่อสัมผัส และตอบสนองของระบบประสาท ดื่มชาขิงอุ่นๆ1ถ้วยเล็ก ก่อนช่วงเวลาใกล้ชิดประมาณ 30-60 นาที จะช่วยให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีความรู้สึกมากขึ้น สรุปคือมื้อก่อนความใกล้ชิด ควรเป็นมื้อที่เบาแต่เต็มไปด้วยสารอาหาร ประกอบด้วยโปรตีนไม่ติดมัน ไขมันดี คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และเครื่องดื่มที่ช่วยการไหลเวียนโลหิต แบบนี้ร่างกายจะไม่รู้สึกหนัก แต่จะรู้สึกเบา สดชื่น และพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ทีนี้เรามาพูดถึงอีกด้านของเหรียญ ถ้ามีอาหารที่ช่วยให้ความใกล้ชิดดีขึ้น ก็ย่อมมีอาหารที่บั่นทอนมันเช่นกัน และน่าเสียดาย ที่อาหารเหล่านี้มักเป็นสิ่งที่ผู้ชายทานโดยไม่คิดมาก หากคุณต้องการรักษาความมั่นใจ ความอึดและความรู้สึก คุณต้องรู้ว่าอาหารแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยง อันดับแรกคืออาหารทอด ของมันและอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่นมันฝรั่งทอด อาหารเรียกน้ำย่อยทอด หรือเนื้อสัตว์ที่มันมากๆ อาหารเหล่านี้ย่อยยากมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายอายุ 50 ขึ้นไป เมื่อคุณกินอาหารมัน กระเพาะจะต้องทำงานหนัก และดึงเลือดไปช่วยย่อยอาหาร แทนที่จะส่งเลือดไปยังอวัยวะเพศ ผลลัพธ์คือการตอบสนองที่ช้า การแข็งตัวที่ไม่เต็มที่ และความรู้สึกไม่สบายตัว อันดับ2คืออาหารที่มีน้ำตาลสูง และคาร์โบไฮเดรตย่อยเร็ว เช่นลูกอมน้ำอัดลมขนมปังขาวและเบเกอรี่ อาหารพวกนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ก่อนจะดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ระดับน้ำตาลที่ลดฮวบ ส่งผลให้เหนื่อยง่าย หงุดหงิด และความตื่นตัวลดลงทันที ในระยะยาวน้ำตาลยังไปกดฮอร์โมนเพศชาย โดยเฉพาะถ้ากินบ่อย ในระยะสั้นมันทำให้ความไวและความอึดลดลง ในระยะยาวมันทำลายรากฐานของสมรรถภาพ ทีนี้เรามาพูดถึงแอลกอฮอล์กันบ้าง แม้ไวน์แดงหนึ่งแก้วอาจช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แต่ถ้าเกินจากนั้น มันอาจกลายเป็นตัวการที่ทำลายความสามารถโดยสิ้นเชิง แอลกอฮอล์เป็นสารกดประสาท ทำให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานช้าลง ส่งผลให้การตอบสนองช้า และทำลายเส้นทางแห่งความรู้สึกตื่นตัว นอกจากนี้ แอลกอฮอล์ยังทำให้ร่างกายขาดน้ำ และลดฮอร์โมนเพศชายชั่วคราว โดยเฉพาะในผู้ชายที่มีอายุเกิน 50 ปี ซึ่งร่างกายเผาผลาญแอลกอฮอล์ช้ากว่าคนหนุ่ม ความโรแมนติกจางหายไป กลายเป็นความรู้สึกหมดแรงแทน ต่อไประวังผลิตภัณฑ์จากนม โดยเฉพาะนมสดครีมและชีส ถ้าคุณแพ้แลคโตสโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุ การกินนมอาจทำให้ท้องอืด จุกเสียดหรือมีแก๊ส ผลลัพธ์คือความไม่สบายตัว รู้สึกอึดอัดหรือเสียความมั่นใจ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดในช่วงเวลาใกล้ชิด สุดท้ายคืออาหารกลิ่นแรง เช่นกระเทียมสดหอมสด หรืออาหารที่มีเครื่องเทศจัดจ้าน แม้บางอย่างจะดีต่อการไหลเวียนโลหิต แต่กลิ่นปากและกลิ่นตัวที่ตามมา มักไม่คุ้มกับผลดี เพราะกลิ่นมีผลต่อความรู้สึกดึงดูดอย่างลึกซึ้ง และกลิ่นปากไม่ดี สามารถทำลายบรรยากาศได้เร็วยิ่งกว่าปัญหาทางร่างกายอีก กฎทองง่ายๆก็คือ กินให้น้อยสะอาดและย่อยง่าย หลีกเลี่ยงทุกอย่างที่ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก เหนื่อยล้า เลือดไหลเวียนแย่ หรือเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ยิ่งร่างกายคุณมีสิ่งรบกวนน้อย คุณจะยิ่งมีพลังงานและสมาธิเต็มที่สำหรับช่วงเวลานั้น ถ้าคุณยังอยู่กับดิฉันจนถึงตอนนี้ พิมพ์เลข 3 ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เพื่อให้ดิฉันรู้ว่าคุณยังเดินทางไปด้วยกันอยู่ และคุณยังตั้งใจจริง ในการพัฒนาสุขภาพและความมั่นใจของตัวเอง ตอนนี้เราพูดถึงอะไรที่ควรกิน และอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงไปแล้ว ได้เวลาพูดถึงสิ่งสำคัญอีกอย่าง เมื่อไหร่คือเวลาที่เหมาะสมในการกินก่อนความใกล้ชิด เวลาเป็นปัจจัยสำคัญมาก เพราะแม้คุณจะเลือกอาหารที่ดี ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน สนับสนุนฮอร์โมน และให้พลังงานสะอาด แต่มันอาจให้ผลตรงข้าม ถ้าคุณกินผิดเวลาโดยเฉพาะในวัย 50 ขึ้นไป เรามาเจาะลึกเรื่องเวลาในการกินกันต่อ เมื่อคุณกินอาหาร โดยเฉพาะหลังอายุ 50 ปี ระบบย่อยอาหารของคุณต้องใช้เวลามากขึ้น ในการย่อยอาหารให้สมบูรณ์ กระเพาะของคุณผลิตกรดได้น้อยลง เอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารก็ทำงานช้าลง และกล้ามเนื้อในลำไส้ก็เคลื่อนไหวช้าลงตามวัย ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการของความชรา แต่ก็หมายความว่าร่างกายต้องการเวลา เพื่อดูดซึมสารอาหาร และส่งพลังงานกลับไปยังระบบไหลเวียนโลหิต ดังนั้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกิน คือ 60-90 นาทีก่อนมีความใกล้ชิด เวลานี้ถือว่าเหมาะสมที่สุด เพราะให้โอกาสร่างกายย่อยอาหารส่วนหนึ่ง โดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดตก หรือทำให้คุณรู้สึกแน่นท้อง แล้วเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้บ้างคะ ระบบย่อยอาหารเริ่มทำงานจนคลี่คลาย กระเพาะไม่รู้สึกแน่น ทำให้คุณไม่รู้สึกอึดอัด การไหลเวียนเลือดกลับเข้าสู่สมดุล ระบบย่อยอาหารไม่ต้องใช้เลือดมากแล้ว เลือดจึงไหลกลับไปเลี้ยงผิวหนัง กล้ามเนื้อ และอวัยวะเพศได้ดีขึ้น ระบบประสาทเข้าสู่สภาวะมั่นคง คุณจะหลุดจากโหมดย่อยอาหาร หรือที่เรียกว่าสภาวะพาราซิมพาเทก และเข้าสู่ภาวะตื่นตัวมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้คุณมีสมาธิ ตอบสนองได้ดี และเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้ลึกซึ้ง แต่ถ้าคุณกินอาหารใกล้เวลาเกินไป เช่นกินก่อนมีความใกล้ชิดแค่ 20 หรือ 30 นาที แม้จะเป็นอาหารที่ดี ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดย่อยทันที เลือดจะถูกส่งไปยังกระเพาะ แทนที่จะไหลไปที่อวัยวะเพศ จิตใจก็อาจเริ่มเบลอง่วงหรือไม่ตื่นตัว พลังงานทางกายและปฏิกิริยาทางเพศ จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าหัวใจคุณจะพร้อม แต่ร่างกายยังไม่พร้อม ในทางตรงข้าม ถ้าคุณเข้าช่วงเวลานั้นโดยท้องว่างเกินไป ก็จะเกิดปัญหาอีกแบบ น้ำตาลในเลือดต่ำ หมายถึงความอึดต่ำ หงุดหงิดง่าย บางครั้งอาจมีอาการวิงเวียน หรือหมดแรงก่อนเวลาอันควร คุณอาจเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดี แต่หมดแรงไว หรือรู้สึกไม่เชื่อมโยงกับคู่ของคุณเลย ดังนั้นกฎทองคือ อย่ากินมากไป และอย่าปล่อยให้หิวเกินไป กินอาหารที่เหมาะสม ในปริมาณที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม ประมาณ 60-90 นาทีก่อนความใกล้ชิด คุณจะเข้าสู่ช่วงเวลานั้น ด้วยความรู้สึกเบามีพลัง มีสมาธิและพร้อมเชื่อมโยงอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยข้อนี้ สามารถเปลี่ยนประสบการณ์ความใกล้ชิดของคุณ ได้อย่างสิ้นเชิงเลย ตอนนี้เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กัน เราได้พูดถึงว่า ควรกินอะไร ควรหลีกเลี่ยงอะไร และควรกินเมื่อไหร่ ก่อนช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด แต่เราจะนำความรู้นี้ไปใช้จริงได้อย่างไร ให้เป็นรูปแบบง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน ดิฉันจะพาคุณสร้างกิจวัตรก่อนมีความใกล้ชิด ที่ทำตามได้ง่าย และมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน เริ่มจากขั้นตอนแรก 90 นาทีก่อนช่วงเวลานั้น ให้คุณรับประทานอาหารเบาๆ แต่มีจุดประสงค์ชัดเจน เลือกอาหารจากรายการที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้ เช่นแซลมอนหรือปลาทูน่าย่างเล็กน้อย อะโวคาโดครึ่งลูก เมล็ดฟักทองสักหนึ่งหยิบมือ และขนมปังโฮลเกรนหนึ่งแผ่นหรือกล้วยหอมหนึ่งลูก จิบชาขิงอุ่นๆ หรือดื่มน้ำมะนาวอุณหภูมิห้องหนึ่งแก้วเล็ก เครื่องดื่มเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังงานสะอาด กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และสนับสนุนสมดุลของฮอร์โมน โดยไม่ทำให้ท้องแน่นหรืออึดอัด ขั้นตอนที่ 2 60 นาทีก่อนความใกล้ชิด ให้ขยับร่างกายเบาๆสักเล็กน้อย ลองเดินเล่น 10-15 นาที หรือยืดเส้นเบาๆในบ้านก็ได้ การเคลื่อนไหวจะกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และส่งสัญญาณให้ระบบประสาทรู้ว่าร่างกายกำลังตื่นตัว การขยับเล็กน้อยยังช่วยลดความเครียด และเปิดใจให้เชื่อมโยงกับอารมณ์มากขึ้น ขั้นตอนที่ 3 30 นาทีก่อนความใกล้ชิด ให้เตรียมบรรยากาศและอารมณ์ ลดแสงให้สลัวลง เปิดเพลงเบาๆ หรืออาบน้ำอุ่นหากสะดวก ดื่มน้ำอีกนิดเพื่อรักษาความชุ่มชื้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสะอาด มั่นใจ และเข้าสู่โหมดผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ การเตรียมตัวในช่วงนี้ จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทก ซึ่งควบคุมความผ่อนคลายและความรู้สึกตื่นตัวทางเพศ ขั้นตอนสุดท้าย ก่อนเริ่มช่วงเวลาสำคัญ ให้คุณหยุดหายใจลึกๆอย่างมีสติ สัก 2-3 ครั้ง เตือนตัวเองว่า ช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องของการแสดง แต่มันคือการเชื่อมโยง การอยู่กับปัจจุบัน และความรู้สึกดีที่แท้จริง คุณไม่ใช่เครื่องจักร แต่คุณคือผู้ชาย ที่ยังมีความปรารถนาและเป้าหมายในใจ ปล่อยวางความคาดหวัง วางเป้าหมายไว้ก่อน แล้วจดจ่อกับการให้ความรู้สึกดี ความเมตตา และการมีสติอยู่กับปัจจุบัน เพียงแค่นี้ แค่มื้ออาหารหนึ่ง การเดินเบาๆ บรรยากาศที่สงบ และลมหายใจลึกๆ ก็สามารถทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณ อยู่ในสภาวะที่ดีที่สุด พร้อมสำหรับความใกล้ชิดอย่างมั่นใจ และสงบเย็น ทีนี้เราจะมาทำให้เนื้อหานี้ยิ่งใช้ได้จริงมากขึ้น เพราะในความเป็นจริง ช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเสมอไป บางครั้งมันเกิดขึ้นในช่วงเช้า บางครั้งก็ตอนเย็นหลังอาหาร หรือแม้แต่ช่วงบ่ายวันว่างๆ ที่อารมณ์และบรรยากาศพาไป แต่ละช่วงเวลามีผลต่อการย่อยอาหาร การไหลเวียนโลหิต และการตอบสนองของร่างกายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นดิฉันอยากแบ่งปันเทมเพลตง่ายๆสำหรับการกินที่เหมาะกับแต่ละช่วงเวลา เริ่มจากช่วงเช้า ซึ่งพบได้บ่อยในคู่รักสูงวัย และตรงกับช่วงที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอร์มักพุ่งสูงที่สุดในรอบวัน ระดับฮอร์โมนมักจะ peak ในช่วง 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องเตรียมตัวนะคะ คุณยังคงต้องเติมพลัง แต่ไม่ควรหนักจนเกินไป สิ่งที่ควรกินก่อนช่วงเช้า คืออาหารเบาๆภายใน 30-45 นาทีก่อน ตัวอย่างเช่น กล้วยหอมหรือมะละกอหั่นบางๆ อัลมอนด์หรือวอลนัทเล็กน้อย และชามะนาวผสมขิงอุ่นๆหนึ่งถ้วย อาหารแบบนี้ให้พลังงานธรรมชาติ ไขมันดีเพื่อความอึด และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต โดยไม่รบกวนระบบย่อยอาหาร สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือ อาหารเช้าหนักๆ เช่นไข่ดาวทอด ไส้กรอกขนมปังทาเนย อาหารเหล่านี้ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง ในช่วงเวลาที่คุณต้องการความเบาสบาย ถัดไปคือช่วงบ่าย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สงบและผ่อนคลาย เหมาะกับผู้ชายวัยเกษียณ หรือผู้ที่มีเวลายืดหยุ่นในแต่ละวัน อาหารกลางวันจึงมีบทบาทสำคัญมาก ควรเป็นมื้อที่ให้พลัง แต่ไม่ทำให้คุณง่วงหรือหนักตัว สิ่งที่ควรกินก่อนช่วงบ่าย คือปลาย่างเช่นแซลมอนหรือปลาทู อะโวคาโดครึ่งลูกหรือผักย่างราดน้ำมันมะกอก ข้าวกล้องเล็กน้อยหรือขนมปังโฮลเกรน และชาสมุนไพร เช่นชาอัญชันชาขิงหรือชามะนาว มื้อนี้ให้โปรตีนคุณภาพ ไขมันดีเพื่อฮอร์โมน และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ เครื่องดื่มแบบชา จะช่วยการย่อยโดยไม่ทำให้เกิดอาการวูบเหมือนกาแฟ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือพาสต้า ซอสครีม เครื่องดื่มหวาน หรือของหวานหลังอาหาร สิ่งเหล่านี้ทำให้อินซูลินพุ่ง แล้วพลังงานของคุณจะตกก่อนเวลาสำคัญจะมาถึง ช่วงเย็นเป็นช่วงเวลายอดนิยมสำหรับความใกล้ชิดในคู่รักส่วนใหญ่ แต่มันก็เป็นช่วงที่ท้าทายที่สุดเช่นกัน เพราะหลายคนกินอาหารเย็นมื้อใหญ่ ซึ่งทำให้สมรรถภาพลดลงโดยไม่รู้ตัวสำหรับผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไป สิ่งที่คุณกินตอนเย็น สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล สิ่งที่ควรกินก่อนช่วงเย็น คืออาหารเบาย่อยง่ายและอบอุ่น ตัวอย่างเช่น ซุปผักอุ่นๆ ผักใบเขียวผัดน้ำมันมะกอกเล็กน้อย เต้าหู้ย่างหรืออกไก่ชิ้นเล็กๆ เมล็ดฟักทองหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์เล็กน้อย และชาดอกคาโมไมล์หรือชาขิงก่อนนอน อาหารแบบนี้ไม่เพียงแค่ช่วยย่อยง่าย แต่ยังช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย และพร้อมสำหรับการเชื่อมโยงทางอารมณ์ ควรงดแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มคาเฟอีนหลัง 5 โมงเย็น เพราะจะรบกวนทั้งการตื่นตัวและการนอนหลับ หลีกเลี่ยงมื้อเย็นที่หนักเกินไป เช่นเนื้อแดงขนมปังแผ่นหนา ของหวานหรืออาหารที่มีไขมันสูง อาหารเหล่านี้จะดึงเลือดไปที่กระเพาะ และทำให้ระบบฮอร์โมนทำงานช้าลง ซึ่งคุณไม่ต้องการในช่วงเวลาสำคัญ ไม่ว่าคุณจะมีความใกล้ชิดตอนกี่โมง จงจำสามหลักง่ายๆไว้เสมอ กินล่วงหน้าให้พอดีเวลา เลือกอาหารที่เบาแต่มีคุณค่า และเตรียมใจให้พร้อมเสมอ การวางแผนล่วงหน้า คือการเคารพตนเอง และจะสะท้อนออกมาในความมั่นใจ ความตั้งใจ และความพร้อมเมื่อถึงเวลาจริง ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกัน คือความสัมพันธ์ระหว่างการกินกับอารมณ์ รวมถึงความมั่นใจลึกๆภายในใจของคุณเอง เพราะหลังอายุ 50 ปี ความใกล้ชิดไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอีกต่อไป แต่มันคือการแสดงออกของพลังชีวิต ความเชื่อมโยง และการให้เกียรติตัวเองในระดับลึกที่สุด สิ่งที่คุณกิน การดูแลตัวเอง การพักผ่อนให้เพียงพอ ส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกของคุณ ในช่วงเวลาใกล้ชิดนั้น ลองย้อนนึกถึงตอนที่คุณกินอาหารหนัก รู้สึกแน่นท้อง หัวหนัก อยากนอนอย่างเดียว แล้วลองจินตนาการว่าคุณต้องเริ่มช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด ในสภาพแบบนั้น ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยาก แต่เพราะคุณรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่สบายตัว และไม่อยู่ในจังหวะที่ดี แต่ตอนนี้ลองนึกอีกแบบนะคะ คุณกินอาหารเบาๆอุ่นๆ สะอาดและดีต่อระบบย่อย คุณรู้สึกสดชื่น มีพลังอย่างสงบ จิตใจปลอดโปร่ง ร่างกายรู้สึกมั่นคง นั่นแหละคือความพร้อมทางอารมณ์ ซึ่งสำคัญพอๆกับความพร้อมทางร่างกาย ความแตกต่างนี้ คือสิ่งที่แบ่งระหว่างการลังเล กับการก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาอย่างมั่นใจ และสง่างาม เมื่อคุณเตรียมร่างกายด้วยความใส่ใจ คุณจะได้รับรางวัลเป็น สภาวะสงบมั่นใจ และเป็นอิสระภายในใจ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอาการแน่นท้อง การไหลเวียนเลือดที่ช้า หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์เลย คุณจะได้โฟกัสกับความรู้สึกของคุณ การตอบสนอง และการเชื่อมโยงกับคู่ของคุณอย่างลึกซึ้ง และนี่คือพลังของความมั่นใจจากภายใน ที่ไม่ต้องพึ่งยาใด ๆ เลย มันคือคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดูแลตัวเอง เข้าใจตัวเอง และเลือกทำในสิ่งที่ส่งเสริมพลังชีวิตของคุณจริง ๆ คู่ของคุณจะรู้สึกได้ แม้เขาจะไม่รู้รายละเอียดว่าคุณเตรียมตัวยังไง แต่เขาจะสัมผัสได้ถึงพลังความตั้งใจ และความใส่ใจที่คุณมอบให้ เพราะความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดงออก แต่คือพลังงานที่แลกเปลี่ยนกันอย่างจริงใจ และพลังงานจะไหลได้ดี ก็ต่อเมื่อร่างกายได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้น สุภาพบุรุษทั้งหลาย สิ่งที่คุณกิน คือสิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณรู้สึก คือสิ่งที่คุณแสดงออกมา ดูแลร่างกายของคุณให้ดี แล้วความมั่นใจจะตามมา อย่างเป็นธรรมชาติ มั่นคงและทรงพลัง เรามาเริ่มกันที่ช่วงเช้า 7 โมงถึง 9 โมง หลังตื่นนอน ให้คุณดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้ว อุณหภูมิห้องบีบมะนาวเล็กน้อย น้ำจะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว ไหลเวียนดีและล้างระบบทางเดินอาหาร จากนั้น เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ ยืดเส้น 10 นาที หรือเดินเบาๆนอกบ้านสักหน่อย แสงแดดยามเช้า และการเคลื่อนไหว จะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอร์ตามธรรมชาติ อาหารเช้า ให้เน้นโปรตีนและไขมันดี เช่นไข่คนกับผักโขม หรือขนมปังโฮลเกรนทาน้ำมันมะกอกเล็กน้อย หลีกเลี่ยงแป้งและน้ำตาลสูง เพราะจะทำให้พลังงานตกช่วงกลางวัน หลังอาหาร นั่งเงียบๆสัก 5 นาที หายใจลึก และตั้งเจตนาในใจว่า วันนี้ฉันจะรู้สึกมั่นใจเชื่อมโยงและสงบ ช่วงกลางวันเที่ยงถึงบ่าย 3 เลือกมื้อกลางวันที่ให้พลังงานพอดี ไม่หนักท้องเกินไป ตัวอย่างเช่น แซลมอนย่างกับผักนึ่ง มันเทศนึ่งเล็กน้อย และเมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือ หลีกเลี่ยงของหวานและเครื่องดื่มหวาน เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็ว แล้วตกฮวบทำให้คุณอ่อนเพลีย จิบน้ำเปล่าหรือชาสมุนไพรตลอดบ่าย เช่นชาขิงชาอัญชันหรือชาเลมอนบาล์ม เวลาประมาณบ่าย 2 โมง พักสายตา หายใจลึกๆสัก 10 นาที หรือนั่งหลับตาในท่านอนราบ เพื่อให้ระบบประสาทเข้าสู่ภาวะสมดุล ช่วงเย็น 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม มื้อเย็นให้เบาและย่อยง่าย รับประทานก่อนความใกล้ชิดอย่างน้อย 90 นาที ตัวอย่างเมนูที่เหมาะ คือซุปถั่วเลนที่อุ่นๆ ผัดผักใบเขียว เต้าหู้หรือไก่ย่าง และอะโวคาโดเล็กน้อย จิบบางอย่างอุ่นๆ เช่น ชาคาโมไมล์หรือชาขิงอ่อนๆ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี และร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย งดแอลกอฮอล์และกาแฟหลัง 5 โมงเย็น เพราะจะรบกวนทั้งการตื่นตัวและการนอนหลับ ก่อนช่วงเวลาสำคัญ ให้คุณเตรียมอารมณ์ให้สงบ เปิดเพลงเบาๆ พูดคุยอย่างอ่อนโยน หรือหัวเราะกับคู่ของคุณ ช่วงก่อนนอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง อาบน้ำอุ่น นวดตัวด้วยน้ำมันอุ่นเบาๆ โดยเฉพาะบริเวณหลังส่วนล่างหรือหน้าท้อง ท่านอนราบ ให้นอนในท่าที่สบาย หายใจเข้าช้าๆลึกๆประมาณ 5 นาที ใช้ช่วงสุดท้ายของวัน เพื่อไตร่ตรองว่า วันนี้คุณได้ดูแลตัวเองด้วยความเคารพ และพร้อมมอบความรู้สึกดีให้กับคนข้างกาย จงจดจำไว้ว่า สมรรถภาพที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มต้นจากยาหรือผลิตภัณฑ์ใด ๆ แต่มาจากการใส่ใจ ดูแลตัวเองอย่างมีสติและสม่ำเสมอ